ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแก้แค้นแอสตันวิลล่าได้สำเร็จ หลังเปิดบ้านเอาชนะได้ 4-2 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา มาดูตัดเกรดคะแนนของทัพปีศาจแดงคนแรกมาร์ตินดูบับก้าได้ไป 5.5 คะแนน ลงเล่นนัดแรกในสีเสื้อของทัพปีศาจแดงเสีย 2 ประตูแบบสุดปัญญา แต่การเล่นในบางจังหวะก็ชวนเสียวได้เหมือนกันดูไม่ค่อยนิ่ง เดียโก้ดาโลได้ไป 6 คะแนน ครึ่งแรกผลงานถือว่ากลางๆ ส่วนครึ่งหลังถือว่าทำได้ดี แฮร์รี่แม็กไวร์กัปตันทีมได้ไป 5 คะแนน ยังคงเชื่องช้ากับการเข้าบอลแถมเสียบอลง่ายผ่านบอลไม่ค่อยดี วิกตอร์ ลินเดเลิฟได้ไป 5.5 คะแนน ครึ่งแรกเล่นได้โอเค แต่ครึ่งหลังเล่นเกมรับหลวมมาก ไทเลอร์มาเลเซียได้ไป 6 คะแนน การเล่นดูคึกคักดีโดยเฉพาะครึ่งแรก แต่การขึ้นเกมรุกหลายครั้งทำให้เสียตำแหน่งเช่นเดียวกัน สกอตแม็กโทมิเน่ได้ไป 7 คะแนน เป็นเกมที่มีดีและไม่ดี มีชื่อเป็นคนทำประตูปิดท้ายของเกมด้วย เฟร็ดได้ไป 5 คะแนนค่อนข้างน่าผิดหวังเสียบอลง่าย การตัดสินใจไม่ค่อยดีการเล่นดูเป็นรองของวิลล่า บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ไป 8 คะแนนครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยออก แต่ดูดีในครึ่งหลังก่อนหลุดเข้าไปแอสซิสต์ให้มาซิยาวกดประตู1-1 ก่อนซัดประตูสำคัญช่วยให้ทีมพลิกนำ3-2 ดอนนี่ฟันเดอร์แบ็กได้ไป 4.5 คะแนนยังคงไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แทบไม่มีส่วนกับเกมก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง มาคัส แรชฟอร์ดได้ไป 7.5 คะแนน จบสกอร์ไม่เด็ดขาดในช่วงแรก แต่สามารถแก้ตัวด้วยลูกยิงที่เด็ดขาดประตู2-2 เป็นวันที่ถือว่าไม่โดดเด่นแต่ภาพรวมโอเคเลยทีเดียวเพราะมีความขยัน ช่วยทีมได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ อองโตนี่มาซิยาวได้ไป 6.5 คะแนนช่วงแรกๆเล่นไม่ค่อยออกโดนจับล้ำหน้าบ่อยครั้ง ทว่าเมื่อมีโอกาสทองก็สามารถจบสกอร์ได้เฉียบขาด กับประตูตีเสมอ1-1 และหลังจากนั้นไม่นานก็ถูกเปลี่ยนตัวออก การ์นาโชได้ไป 8 คะแนนลงไปมีส่วนร่วมกับเกมทันที ใช้ความเร็วในการปั่นป่วนทีมรับแนวเยือนได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นคนตัดบอลได้ก่อนแอสซิสต์ให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสกดประตูพลิกนำ3-2 หลังจากนั้นก็มีการวางบอลให้แม็กโทมิเน่ยิงปิดท้าย4-2 งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย